ท่านผู้ชมคะวันนี้คุณสุมาพาท่านผู้ชมไปพบกับวัฒนธรรมอาหารกันนะคะ ที่นี่ค่ะประเทศ Philippines ค่ะ แล้วเขาก็มีรถจิปนี่นะคะคุณผู้ชมที่เรียกกันว่ารถสองแถวบ้านเรานั่นเองแหละค่ะเขามีการตกแต่งไว้อย่างสวยงามทีเดียวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นกันนี่แหละค่ะ ส่วนร้านอาหาร Spiral Buffet Restaurant นี้นะคะที่นี่ว่ากันว่าเป็นบุฟเฟ่ที่ยาวที่สุดเลยนะคะกุสุมาถามเข้ามานะคะคุณผู้ชมค่ะว่าที่นี่เนี่ยมีเชฟกี่คนกันเพราะว่าเห็นอาหารมากมายสักขนาดนี้ทางโรงแรมโซฟิเทลบอกว่ารอบหนึ่งเนี่ยมีเชฟทั้งหมดประมาณถึง60คนทีเดียวนะคะนี่ยังไม่รวมผู้ช่วยและก็เจ้าหน้าที่อื่นๆอีกมากมายทีเดียวละค่ะแม่มันยิ่งใหญ่ตระการตาจริงๆ ขอแนะนำให้รู้จักบุคคลผู้นี้ก่อนนะคะคุณเจอยู่ตรงนี้แหละค่ะคุณเจหนุ่มหล่อคนนี้นะคะเขาเป็นคนจะพาเราไปเดี๋ยวเราจะไปดูกัน So we have to see the food the sweet of
Hello?
Hello Hello นะคะขนมนั้นชื่อ
Hello.
Hello Hello เป็นขนมหวานมันจะ mix ยังไงมันจะผสมยังไงไปดูกันคุณผู้ชมค่ะไปกัน I want to see how it mixed นะ So where we have to look around นะ เราจะไปดูกันเลยไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเลยเนี่ยแต่เขาบอกว่ามันอยู่มุมที่ใครๆจะมาทานกันได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
Not that.
ฮัลโหลอยู่ไหนอยู่ที่ไหนอ๋ออาหารญี่ปุ่นก็มี
I think it's this one. I think this one. We found it.
ฮัลโหลฮัลโหลอยู่ที่นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะดูไปแล้วยังไม่มีอะไรเลยนะที่ไหนคือจุดที่เขาจะทำ ขนมหวานที่ชื่อว่าฮัลโหลฮัลโหลนะคะ
Lela Chef, ah.
และคุณผู้ชมคะเดียนเองก็คงจะไม่มีปัญญาทำนะคะเรามีเชฟอยู่ตรงนี้นะคะซึ่งจะเป็นผู้ที่จะทำขนมชนิดเขาเป็นเชฟที่เฉพาะกิจใครทำอะไรใครดูแลอะไรก็จะดูแลตรงนั้นนะคะเชฟคนนี้ท่านชื่อเอ็ดการ์โดนะคะจะทำให้เราดูว่าขนมฮัลโหลฮัลโหลเนี่ยเขาทำกันยังไงบ้างท่านผู้ชมคะฮัลโหลฮัลโหลนั้นทำไม่ยากเลยที่มาที่ไปนั้นแหละคะก็เกิดจากเมื่อสมัยก่อนนะคะประมาณปีพุทธศักราช 2470 นี่แหละค่ะ มีญี่ปุ่นค่ะมาทำทางขึ้นไปบนทางที่เรียกว่าไปทางเมืองบาเกียวนะคะช่วงนั้นชาวญี่ปุ่นเนี่ยอากาศมันร้อนค่ะเขาก็มาก่อสร้างกันทนร้อนไม่ไหวแล้วค่ะก็เลยทำน้ำแข็งใสญี่ปุ่นทานกันนะคะซึ่งที่นี่ก็จะมีแค่น้ำแข็งกับน้ำเชื่อมเท่านั้นแต่คน Philippines เขามองว่าน่าที่จะเติมสีสันได้อีกนะคะเลยใส่เครื่องเยอะแยะทีเดียวช่างมีความคิดสร้างสรรค์สนิกอะไรจนเป็นที่นิยมกันมากว่า90 ปีแล้วจนถึงวันนี้แหละค่ะ
You put first the crushed ice.
ส่วนการทำฮัลโลฮัลโลนั้นนะคะเริ่มแรกนะคะเขาจะใส่น้ำแข็งที่ลงไปก่อนในถ้วยนี้นะคะแล้วก็จะตามด้วยผลไม้และก็ของหวานชนิดต่างๆเช่นขนุน มะพร้าวถั่วขาว ถั่วแดง ลูกชิด เผือก ข้าวพอง คัสตาร์ด มะพร้าวเส้นอ่อน อูบี้หรือว่าแยมสีม่วงซึ่งก็มาจากมันเทศนั่นเองแหละค่ะ ใส่น้ำแข็งใสลงไปนะคะราดด้วยนมหรือนมข้นหวานค่ะ แล้วก็เติมด้วยไอศครีมลงไปสักก้อนหนึ่งตามแต่จะชอบตามรสนิยมนะคะแบบนี้ง่ายๆค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างเยอะทีเดียวนะคะเครื่องมากมาย
Yeah, just like this.
Delicious.
และนี่ก็คือคุณผู้ชมคะ
Yes, sure.
Say the name. Hello.
This is the halo halo.
Let's
<laughs>
Let's hello.
try it. Thank you so much.
Let's try it. Chef
Okay.
ที่ Three of us in one cup เราต้องแย่งกันไปก่อนชั่วคราวคุณผู้ชมค่ะ Let's try how we have to go down to the end.
Yep. You mix, you go down goes like this. Yeah, and then you mix goes like this. So that you can mix the milk inside also. Goes like this.
คุณผู้ชมอาจจะมองดูว่าเอ๊ะมันก็ไอ้น้ำแข็งใสบ้านเรานั่นแหละนะ
Yeah, ready now. Go like this.
Chef
Yeah.
take.
Okay.
I give you the honor first, yeah, first bite.
If you oh, goes like this. Okay. Go to go.
Okay, hello, hello.
Okay, hello, hello. And then you continue inside.
Alone. Oh, very good.
Yeah,
Not very fat because it's not that sweet. Yeah?
yeah.
อร่อยมากจริงๆคุณผู้ชมค่ะมันช่วยทำให้อากาศ ร้อนๆเย็นลงได้ทันทีเลย แล้วก็ไม่หวานอย่างที่คิดนะคะคุณผู้ชม ถ้าอยากจะทานอร่อยๆก็เดินเข้ามาที่นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะที่นี่มันจะสมบูรณ์แบบ เนื่องจากเพราะมีหลากหลายชนิดทีเดียวที่ต้องใส่ส่วนผสมนั่นเองแหละค่ะ หลังจากที่เราได้ทานฮัลโลฮัลโลกันไปแล้วคุณผู้ชมคะของหวานอันเลื่องชื่อของประเทศ Philippines เราก็จะพาคุณผู้ชมไปเจอเชฟโจโจบาเรต้ากันนะคะเชฟท่านนี้เป็นเชฟที่มีชื่อเสียงนะคะของประเทศนี้ทีเดียวละค่ะอาหารที่มีชื่อเสียงที่เขาจะทำให้เราดูในวันนี้ก็คือกาเดเรต้าค่ะซึ่งก็เป็นสตูซอสมะเขือเทศ So what's the name of that?
It's called
Caldereta.
caldereta.
อ้าวค่ะสวัสดีค่ะเชฟโจโจบาเบียร่านะคะ So you handling of the what is the name?
Goat caldereta.
Caldereta.
Caldereta. It's so difficult name for me. So it's all about what is it's how it is. It's a famous food.
This is a famous food here in the Philippines.
Oh, that means whoever come to this country must order this.
Yeah.
Okay, so what is it like? นะคุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะเชฟโจโจบอกว่าอาหารที่เราจะทำเนี่ยจะเป็นอะไรที่อร่อยมาก คนจะนิยมชมชอบมากทีเดียว อันนี้เป็นอาหารที่ผลิตโดยเนื้อแพะ
Kambing. Kasi parang kambing din yun.
โอเค ส่วนวิธีทำนั้นก็ไม่ยากอีกเช่นกันนะคะ เริ่มจากการใส่เนยลงไปในกระทะร้อน ใส่กระเทียมสับลงไป ตามด้วยหัวหอมใหญ่สับ แตงกวาดอง พอคั่วกันหรือว่าผัดกันจนเข้ากันแล้วนะคะ ก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปค่ะ พอเราเห็นว่าเนื้อสัตว์ตรงนี้เริ่มสุกแล้วนะคะ ก็ใส่ซอสมะเขือเทศ ตับบด น้ำซุป แครอท แล้วก็ชีสลงไปด้วยละค่ะคุณผู้ชมคะ สุดท้ายก็ตามด้วยพริกหยวก หรือว่าพริกหวานนั่นเอง เสร็จแล้วคุณผู้ชมค่ะ
Look at that, Kusuma.
The plate is so big. <laughs> Everything big. Wow.
All right, Kusuma.
และนี่แหละค่ะสำหรับคุณผู้ชม this for you.
It's good.
อร่อยมาก
Ay, mak na.
รสไทยๆคุณผู้ชมค่ะเพราะมีเผ็ดเผ็ดเผ็ดนิดๆ จากนั้นนะคะคุณผู้ชมคุณเจก็พากุสุมาไปเที่ยวที่รีเซลพาร์คค่ะ เพื่อเป็นการที่จะย่อยอาหารกันที่ดีเลยนะคะ ที่นี่เป็นอนุสาวรีย์ของท่านโฮเซริซาลที่ได้ต่อสู้เพื่อเอกราชของประเทศ Philippines ค่ะละค่ะ ในตอนเย็นนะคะ เราก็พากันไปเดินเล่นกันที่ Mall of Asia หรือที่เรียกกันว่าโมวาค่ะ ใครมาที่นี่ต้องรู้จักชื่อนี้นะคะ ซึ่งถือว่ามีขนาดใหญ่มากทีเดียว อันดับต้นๆของโลกก็ว่าได้นะคะ ชอบตรงที่ว่าลูกโลกของเขาคุณผู้ชมคะหมุนกลิ้งนะคะ กลางวันก็จะเป็นลูกโลกธรรมดา แต่กลางคืนสิคะจะเป็นลูกโลกแสนสวยทีเดียว ประดับด้วยไฟสวยงามมากค่ะ เรียกว่าเป็นจุดเด่นของเมืองทีเดียวนะคะ จากนั้นเราก็ไปทานอาหารเย็นกันค่ะ เรียกกันว่าดัมบา ที่นี่แปลกมากค่ะคุณผู้ชม แปลกตรงไหนเลยคะ แปลกตรงที่ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะไปซื้อของสดที่แผงขายอาหารด้วยตัวของเราเองนะคะ แล้วก็ร้านอาหารแนวนี้ก็จะรับทำอาหารที่เราไปซื้อมาเองด้วยละค่ะ
Hi.
Hello everybody, welcome to the Seaside Makapakan. It's your Princess Island Zalibuang, the Proud Whale Restaurant. Hey, what's up? Good evening, ladies and gentlemen. I would like to take to introduce the prawn, scallop, and one lapu-lapu and prawns energy dresser. Hey, what's up? Nice to meet you.
มาเอาสิสดๆเลยคุณเจ Which one? Which one? Here.
โอ้
Oh.
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะทุกคนต้องมายืนสั่งตรงนี้ เลือกเอาตามใจชอบดูหน้าดูตากันแล้วถูกชะตากันก็เลือกตัวนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วเขาก็เอาไปแล้วก็สั่งไปทำกันสดๆทีเดียวแหละค่ะ What time you open?
May I start for the 7 a.m. Then we close at 3 at the midnight.
And then เปิด 7 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนทีเดียวนะคุณผู้ชมค่ะโอ้โห
Midnight.
เรียกว่ามาเมื่อไหร่ได้ทานเมื่อนั้นทีเดียว แล้วราคาก็โอเคนะคะ สมเหตุสมผลทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ ติดตามกันมา นี่คือวัฒนธรรมอาหารอีกอย่างหนึ่งของชาว Philippines เขาที่นี่ละค่ะคุณผู้ชม เราตัดสินใจคุณผู้ชมค่ะหน้าตานี้ แม้น่าสงสาร แต่ก็น่ารับประทานสวยจริงหนึ่ง และทันใดที่เราสั่งอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมคะสิ่งเหล่านี้จะลงมาบนโต๊ะทันที คือหนึ่ง
Soy sauce.
น้ำซีอิ๊ว
Fish sauce.
น้ำปลา และตามมาด้วยขาดซะไม่ได้เลยนะคะ
Vinegar.
น้ำส้มคุณผู้ชมคะและยังไม่พอกลัวจะเปรี้ยวไม่พอก็จะมีมะนาวมาด้วยทำมาเสร็จเรียบร้อยเป็นลูกกระจิ้วๆนะมะนาว Philippines ก็เปรี้ยวนะ
Mm-hmm.
ก็เปรี้ยวดีเหมือนกันนะก็มีพริกด้วยคุณผู้ชมค่ะ
Lobster tom yum soup.
ว้าวนี่แหละค่ะคุณผู้ชม lobster ขอจับหน่อยได้ไหม lobster ที่เรายกขึ้นมาเมื่อกี้มันเป็นอย่างนี้ไปแล้ว
Poor lobster. Thank you so much.